ครับอาจารย์ สอง
ขออนุญาตแจ้งเวลาครับ
เด็กใช่เกมเด้อ
ขออนุญาตแจ้งเวลา
เด็กใช่เกมถาเมถาเมลิอยู่ มันน้องจาน กับพี่บูล มาน้องจานโอ้ยบ้านนี่
บั้งไฟแสน
บ้านเดียวกับท่านบัวใสเดินขนมจานนี่น้องสไลด์นี่น้องยี่ไงเอานี่
บั้งไฟสิบล้าน
เอาละไปแล้วละไป
โอ้ยเสียบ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  สิแม่นพี่น้อง สิแม่นพี่น้องพี่ที่กันก็ต้องหนาต้องตาเนี่ยตรงเราเป็นสิบสอง
นี่เป็นบั้งไฟแสนครับ ทอหกมีแต่บั้งใหญ่ๆกัน
เอาไปไปได้โชคดีแล้วบ้านโชคดีแล้วจะปล่อยมาเลย
เทพเวลา คนคนเป็นหมื่นเป็นแสนครับ
มาแล้วบอกเจ้าเจ้าเอาเนี่ย
เทพพนม
บ่เป็นของเจ้า ผู้ใดใช้ว่ามันเนี่ยเป็นคำมา
ว่าน้ำกันนี่ละมาเข้ามาเข้ามาตรงกลาง
เอาท่านกัน
มาผันก็ถอยด้วยกัน
รวบรวมถ้าว่าหกโมงแรกทีเดียวก็ได้เพราะเป็นหยัง
อ้าวฐานที่ห้าพร้อม
พร้อมนะครับที่ห้ามีความพร้อมครับอาจารย์ครับ
ครับผมโอเคครับฐานสี่ว่าไง ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่ห้าเป็นบั้งไฟแสนของคุณพันสุวรรณบูรณะ เบิกฟ้านะก็เอ้ยอใจเบิกฟ้า
สิบล้านครับ
ถูกไหมครับถูกไหม
ถูกต้องครับ
ขอฐานสองก่อนได้ไหมครับ โอเคนะครับฐานที่สองหมายเลขสี่ศูนย์เป็นบั้งไฟแสนของคุณอรุณรัตน์สัตนันท์ แกลเลอรี่ จากออสเตรเลีย
มาแล้วครับบั้งสิบล้าน
บอรัสนีเทพนมเป็นผู้สร้างสรรค์ ไมเคิล three two one zero go
Let's go. ไปฝรั่งสิ เป็นอย่างง้อ
ไมเคิล
ฝรั่งเป็นอย่างง้อฝรั่ง
ลอนดอนมีความสุขมากๆ
สิบล้าน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคุณเป็ดปักกิ่ง ให้มาพบที่กองบริการด่วน คุณผิวนะเราให้ประกาศเราซื้อผิว
ครับขออนุญาตครับท่านอาจารย์ครับ ฐานที่สองไอ้ ล็อกหางไว้ก่อนอย่าอย่าเพิ่งตกแต่งนะครับเราจะปล่อยฐานที่หนึ่ง ไปก่อนนะครับเพราะว่าจะเอาบั้งไฟสิบล้านขึ้นนะครับด้วยความเคารพท่านท่านเลยนะครับ
ความพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่งนะครับ เราจะจุด
เดี๋ยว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  เห็นว่าแล้วมันแลนขึ้นมาแล้วนั่น
นั่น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 เบื้องหัวนั่นคุณผู้วิรชัย
ทั้งหัวทั้งหัวนั่น
เราอ้าวเราอ้าวอยู่นั่น
มันเจิดเข้ามาแล้วนะมันเจิดเข้ามาแล้ว
เออเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอามือสี่เอามือสี่
หมายเลขห้าสิบ
ไปสิบล้านนะครับ
ของดาบตำรวจ มานิตสมุนไพรจากค่ายเทพเวลาสองร้อยสามสิบแปดคะแนนฐานจุดที่สองหมายเลข
ฐานสามขอข้อมูลเลยครับ ท่านผู้กอง
แต่ละค่ายนะครับแต่ละค่ายขอกำลังด้วย
มาแล้ว
คนที่ไม่เกี่ยวข้องถอยเลยนะครับเสียตัวเองได้เลยนะครับสิบล้าน ถอยเลยครับถอยเลยบาทนี้นี่อยู่หน้ากองเลยการนี่ว่ามันห่วงเขาลงบาทนี้ ถอยครับถอยถอยถอยเลยบาทนี้เด้อเพื่อความปลอดภัยอย่างของ เออ
ขออนุญาตไปของน้ำก่อนนะครับเนี่ย
เอาคู่คู่มีได้ไปก่อนบ่มันก็แดง
ไปน้ำกัน
เออไปรับกัน
พ่อใหญ่รองนะครับเจ้าของค่ายเทพลีลาขอกำลัง แต่ละค่ายนะครับมาช่วยดึงบั้งไฟสิบล้านขึ้นฐานจุดด้วยนะครับ
รอขึ้นฐานจุดครับ สิบล้าน บรรยากาศนะครับ คนรอดู
ความพร้อมฐานที่สามนะครับ ท่านผู้กองแจ้ง
ซอยกันเด้อพี่น้องซอยกันนะครับ
ฐานที่สามแจ้งข้อมูลครับ
ที่ห้า เอ่อ ข้อมูลยังไม่มาครับฐานที่ห้ารีบ
ฐานที่สามเบอร์สองแปดเป็นบ้องไฟขนาดห้าหมื่นของคุณวรพงษ์จันทพันธ์นะครับอ่ามือได้
ฐานที่ห้าเนี่ยเป็น
สิบล้านครับ
เบอร์ห้าสองเก้าไหมครับท่านผู้กอง
ยังยังยังครับข้อมูลยังไม่มาครับท่านอาจารย์ครับผม
ครับ
ฐานที่สามถูกต้องนะครับถ้าไม่ถูกต้องยกมือเลยเด้อโบกมือเด้อฐานที่สาม
ถูกต้องครับถูกต้องท่านอาจารย์ข้อมูลถูกต้องมาแล้ว
กำลัง เอาจังสี่ แง่ต่อภาษาไทยเพิ่นมาจากไหน
เอา
เจต้อเนาะ
เอาฮอตอยู่กรุงเทพ
ฐานบั้งไฟครับ
เอาว่าเกิดอยู่กรุงเทพนี่คือภาษาว่าเงียต่อเลย
เดี๋ยวยุคก็หลังยกเพิ่มเลย
เอาขึ้นแล้วครับผมขึ้นฐาน
คุณวรพงษ์จันทพันธ์นะครับ ดื้อดื้อดื้อขอเสียงปรบมือเข้าไป
ขึ้นแล้วนะครับสิบล้านล้าน
โอ้ย
หน่อย
สิบล้าน
โอ้ยไง
โอ้เชือกขาด
เออ
เชือกครับพี่น้องเอ้ยตบมือเบิ่งของใหญ่ครับ
สิบล้านนะครับสิบล้าน
อ้าว ช่างเช็คเวลา ไหน ถามราคาเท่าไหร่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่
ไม่
เกียร์โบได้กี่ท่านได้เลย
แสนเลย
จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับอาจารย์
เก้า
ราคาบางนี้ครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท สิบล้าน
เลขห้าโตแม่ว่ามีเลขหกโต เลขหกโตนะครับ
ฐานที่
นะครับฐานที่ห้านะครับแจ้งมาเลยครับ
มัดหางแต่งแต่งตนแต่งตัวครับผม
ฐานที่ห้าครับเบอร์ห้าสองแปดครับอาจารย์
ห้าสองแปดไม่ใช่ห้าสองเก้านะครับ
รอดูนาทีระทึกครับ
ถูกต้องครับห้าสองแปดครับ
อันนั้นขางเป็นบังไฟแสนครับผม หางหางจูดินเลยครับ สูงหลาย
เป็นของคุณ
ทั้งสูงทั้งใหญ่
สิเอกชาญวิทย์
ทั้งยาวทั้งใหญ่ครับ หางสูงเลย
โสรมัต
ถูกต้องครับถูกต้อง
ถูกต้องครับ บุญหลายปลาสด นะครับ ยาวยาที่ทิ้งเขาเจ้าได้เลี้ยงเรื่องหัวเลยคุณไม่ใช่
เออ อยู่ใกล้ๆกันเด้อเป็นความหวังดี บายมาแล้วกินโตอาจจะเป็นแม่นน้อยก็อดเอาเด้อ
ว่า ธรรมดาละบุญไฟ
เอาอดเอา แต่ว่าหามเรื่องหามโต๊ะเด้อเรื่องตัวกัน รถค่อยๆไปไม่ได้แง่มันโอ้
ขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่สองหมายเลขสี่สิบสองนะครับ ของนางสาวรัตนา
พี่น้องก็ถอยด้วยนะครับ
เมืองคนกับผมคน
พี่น้องถอยด้วยนะครับฐานที่ห้าจะจุดแล้ว
เห็นมันเป็นแสนนะครับ เอาบังบังไฟสิบล้าน
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่ห้า เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ห้า
เต็มทุกที่นั่งครับคน
หมายเลข ห้าสองแปด ของสิเอกชาญวิทย์โสรมัต
เดี๋ยวบังบังไฟแสนทาครับ
หรือว่าบุญหลายปาสดดอนเสาโฮงเทพารักษ์ของครอบครัว เทพพนมสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สามสองหนึ่งไป
เอาบังบังไฟแสนก่อนครับ โอ้ ไปดีเลย
โอ้ รอบมันแสดงมา
หลานเจ้าปูหลานเจ้าปูแน่นอนเขาเบิร์น
เออ
โอ้
บุญหลายปลา
สอนคนครับผม
ฐานที่สามนะครับขออนุญาตครับท่านอาจารย์นายโพเงินนะครับมาพบเจ้าหน้าที่ที่กองบริการด่วนด้วยนะครับเพราะว่าท่านแจ้งบ้องไฟเป็นบ้องไฟห้าหมื่นแต่ถ้าเราขึ้นฐานเป็นบ้องไฟแสนนะครับ
สด ครับผม
เออมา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 ด้วยนะครับมาพบเจ้าหน้าที่ด้วยเดี๋ยวเวลาจุดไฟมันจะสับสนนะครับ ด้วยความเคารพท่านนะครับ
แต่งหางครับแต่งหางแต่งตนแต่งตัว เดี๋ยวรอดูกันนะครับตอนจุด
อ๋อ
อัน
ถอยด้วยนะครับ
เมืองคนกับผมคน
พี่น้องถอยด้วยนะครับฐานที่ห้าจะจุดแล้ว
เห็นมันเป็นแสนนะครับ เอาบังบังไฟสิบล้าน
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่ห้า เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ห้า
เต็มทุกที่นั่งครับคน
หมายเลข ห้าสองแปด ของสิเอกชาญวิทย์โสรมัต
เดี๋ยวบังบังไฟแสนทาครับ
หรือว่าบุญหลายปาสดดอนเสาโฮงเทพารักษ์ของครอบครัว เทพพนมสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สามสองหนึ่งไป
เอาบังบังไฟแสนก่อนครับ โอ้ ไปดีเลย
โอ้ รอบมันแสดงมา
หลานเจ้าปูหลานเจ้าปูแน่นอนเขาเบิร์น
เออ
อู้
บุญหลายป่า
สอนคนครับผม
ฐานที่สามนะครับขออนุญาตครับท่านอาจารย์ท่านโพเงินนะครับมาพบเจ้าหน้าที่ที่กองบริการด่วนด้วยนะครับเพราะว่าท่านแจ้งบ้องไฟเป็นบ้องไฟห้าหมื่นแต่ถ้าเราขึ้นฐานเป็นบ้องไฟแสนนะครับ
สด ครับผม
เออมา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 ด้วยนะครับมาพบเจ้าหน้าที่ด้วยเดี๋ยวเวลาจุดไฟมันจะสับสนนะครับ ด้วยความเคารพท่านนะครับ
แต่งหางครับแต่งหางแต่งตนแต่งโต เดี๋ยวรอดูกันนะครับตอนจุด
อันแป๊บอนุญาตให้พวกเรามีบั้งไฟล้านและบั้งไฟสิบล้านนะครับ
สวดๆนะพี่น้องสวดๆนะนะครับถ้าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่เราก็ทำไม่ได้
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล พนมไพรด้วยครับ
เออ
นายกเทศมนตรี
และ
ตำบลพนมไพรครับ
และนายกบริหารส่วนจังหวัดด้วยนะครับ
และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นผู้ประสานให้เรา
และสจบ้านเราในท่านนายกธินกรพันธโรจน์
นะครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านธินกรธนโพธินะครับ
และผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับ
นายกเทศมนตรี ตำบล พนมไพรครับเสียงปรบมือจังหวัดนะพี่น้องครับ
แถมแถม และผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน เออ
แต่ แต่ว่าสีเรื่องมาได้
ในอำเภอด้วยนะครับในอำเภอด้วยนะครับ
แต่ว่าสีเรื่องมาได้ท่านสจ
คุณครูเอกวานศินุไว้ อดีตสสร้อยเอ็ดนะครับ ท่านเป็นเจ้าภาพในการถวายบั้งไฟสิบล้านแด่องค์หลวงพ่อพระมหาธาตุนะครับเป็นเจ้าภาพบั้งไฟเก่านี้ลงทุนแสนกว่าบาทนะครับเพื่อเสียให้พี่น้องในช่วงปรบมือกันจังหวะนะครับ
ขอบคุณท่านนายก เทศมนตรี
ก็ขอฝาก
ประดับนะครับ
พร้อมแล้วระบบบ้องไฟสิบล้าน ประจำปี พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก บั้งไฟประดับเชิญนะครับ ไฟประดับเชิญ
กำกำกำลังอยู่ครับอาจารย์กำลัง การอยู่ครับ
รอได้รอได้รอได้
รอสักครู่นะครับ หัวหน้าเอ้ย เอาดำเนินการนะครับเออ เอาเอาเลยครับเจ้านายเอาเลยครับประดับ
ขอบคุณบ้อง ไฟบ้างนี้สนับสนุนหันมาจาก อเมซิ่งพนมไพรบ้องไฟล้านคือตำนานความยิ่งใหญ่ใครก็เห็นมาปีนี้มีสิบล้านเพื่อชุ่มเย็น ผลทุกเห็นร่ำรวยคนพนมไพร จุดขึ้นไปถวายพระมหาธาตุ มาโฮมยาก กินข้าวปุ้นอุ่นใจหลาย ขึ้นปีนี้บ้องไฟสิบล้านพนมไพร โด่งดังไกล ทั่วอีสานตำนานเรา ผมไม่เห็นแน่มึง เฮ้ยผมเอากี่ที่เอาตัวมือมาดิแม่
เอาเลยครับมาดิเอาเลยครับหมดแล้วหางเรือเข้าไปในหลังเวทีแล้ว
เอาแล้วเดี๋ยวก็เหมาะสมเด้อ แล้วเราไปมารับไปแล้วเราไป
แล้วล่ะครับอาจารย์
สอง
โอ้ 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 โอ้เป็นบุญหลายของพี่น้องเจ้าอำเภอพนมไพรเฮานะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ โอ้พลังคนติดตัวห้างเลย ตกใจเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดเลยไปแล้วไปแล้ว
พี่น้องเห็นที่ผมมอง น้ำตาที่ไหล
เออ ดีใจดีใจนะครับตกใจนะ
รอสักครู่ก่อนนะครับ ให้เวลาออกก่อนนะครับให้เวลาออกก่อนฐานะก็จุดนะครับ ให้เก็บบั้งไฟสิบล้านให้เวลาออกก่อนนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
ต้น ปีนาสิมีอีกนี่ปีนาเนาะ
สี่สิบแปดคะแนน
ปีนาสิมีอีกนี่ เออปีนามีอีกก็ท่านท่านนายกเป็นมา อ่าท่านปลัดมา ปีนามีอีก